จะทำน้ำแกงมันฝรั่งเพื่อสุขภาพ ดูนี่สิ งอกขึ้นมา เดี๋ยวเราจะเอาไปปลูก มาดูน้ำแกงหน่อย น้ำแกงสุขภาพค่ะ จะใส่หอมแดงลงไปด้วย ใส่มะเขือเทศด้วย ใส่น้ำปลานิดนึง แกงจืดๆ ใส่น้ำปลาอย่างเดียวค่ะ มาดูน้ำแกงสุขภาพของเรา ทำแกงเองที่บ้านง่ายๆค่ะ เพื่อสุขภาพของตัวเอง แล้วก็เพื่อสุขภาพครอบครัวของเรา น่ากินมากเลย ดูสิ ทำง่ายๆ ไม่ต้องใส่อะไรมาก ใส่แค่น้ำปลาอย่างเดียว ถ้าชอบเกลือก็ใส่เกลือ ใส่นิดเดียว แกงจืดๆค่ะ น่ากิน น่ากินจริงๆ